ลูกปูนับล้านจากศูนย์เรียนรู้บ้านในทุ่งอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกพาไปปล่อยในท้องทะเลเพื่อให้เติบโตและขยายพันธุ์หมุนเวียนมาสร้างรายได้ที่ดีให้ชาวบ้านโดยจากการดำเนินโครงการธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ท้องทะเลไทยซึ่งเป็นโครงการที่เกิดจากการขับเคลื่อนนำผลการวิจัยไปต่อยอดใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมเห็นได้จากพื้นที่บ้านในทุ่งที่ปัจจุบันมีการใช้ปูม้าเป็นจุดขายทั้งสินค้าชุมชนงานด้านอาหารท้องถิ่นและดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ดีและมีรายได้หมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง
ถามว่ารายได้เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยได้แสนกว่าบาทต่อหนึ่งฤดูกาลตอนนี้ได้สองแสนกว่าบาทต่อหนึ่งฤดูกาล แล้วถามก็ว่าโควิดทำให้ชีวิตเดือดร้อนไหมเขาก็บอกว่าก็ป้องกันตัวเองจากโรค โรคภัยไข้เจ็บจากไวรัสแต่ว่าเรื่องการทำหากินนะไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหานะครับรายได้ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆซะด้วยซ้ำผมคิดว่านี่คือการทำเศรษฐกิจฐานรากด้วยวิจัย นะครับซึ่งทางกระทรวงอวผ่านวชเนี่ยได้มาให้ทุนให้ความรู้แล้วก็ ร่วมวิจัยนะครับกับ ชาวบ้านแล้วเขาจะวิจัยได้เขาจะต้องมีความรู้สมัยใหม่ด้วย ก็อาศัยนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายของกระทรวงเราเนี่ยช่วย
การเลี้ยงปูม้าในธนาคารปูม้าบ้านในทุ่งซึ่งเป็นหนึ่งใน สี่สิบเอ็ด แห่งของพื้นที่ดำเนินโครงการภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชคณะกรรมการชุมชนจะรับบริจาคปูม้าไข่นอกกระดองหรือคือไข่ที่เกาะติดบริเวณส่วนท้องจากสมาชิกและนำมาปล่อยในถังพักเพื่อให้แม่ปูม้าได้วางไข่ก่อนถูกนำไปขายหรือบริโภค ปัจจุบันยังมีเครื่องแยกไข่ปูที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่นอกจากจะช่วยอบรมให้ความรู้อย่างใกล้ชิดแล้วยังจัดหาเทคโนโลยีมาช่วยอำนวยความสะดวกโดยแม่ปูไข่หนึ่งตัวจะปล่อยตัวอ่อนได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สองล้านตัวต่อครั้งดังนั้นตลอด สอง ปีที่ดำเนินงานมีธนาคารปูม้าเกิดขึ้นแล้วถึง ห้าร้อยสี่สิบสาม ธนาคารเกินเป้าที่ตั้งไว้แล้ว สี่สิบสาม แห่งและยังขยายได้อีกต่อเนื่องนี่จึงเป็นการคืนปูม้าสู่ท้องทะเลไทยได้อย่างแท้จริงและที่สำคัญคือยังเกิดมูลค่าเพิ่มทั้งกับชาวบ้านและอาจขยายผลถึงการส่งออกได้ในอนาคต
จนถึงขณะนี้เนี่ยเราได้ร่วมกันปล่อยปูม้าจาก ห้าร้อย กว่าธนาคารเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น แม่ปูนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์อย่างมากในอ่าวไทยครับ และโครงการแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะขยายผลนอกจากปูม้าไปแล้ว ตอนนี้ก็มีคนต้องการจะทำธนาคารปูทะเลธนาคารกุ้ง แล้วก็ปลาต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเกิดการขยายผลต่อไปครับ
ถ้าชาวประมงออกทะเลแล้วเนี่ยถ้าจับปูจับปลาไม่ได้เนี่ยทุกคนก็ รู้สึกเศร้า นะครับแต่ว่าตราบใดที่เราทำธนาคารปูตราบใดที่เราทำบ้านปลาฟื้นฟูทะเลเนี่ยทุกคนได้จับปลามามีอาชีพที่มันต่อเนื่อง ทำให้ คนในหมู่บ้านเนี่ยได้มีเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นเนี่ยทุกคนมีความสุขเป้าหมายของเราคืออยากให้ทุกคนมีความสุข
การบูรณาการความร่วมมือทั้งจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จังหวัดนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และกรมประมง อีกหนึ่งความสำเร็จที่มอบไว้ให้กับท้องทะเลไทยและชาวบ้านผู้ใช้ประโยชน์ ซึ่งพิสูจน์ได้จากดอกผลของธนาคาร ที่ทำให้มีปริมาณปูม้าในท้องทะเลเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความอุดมสมบูรณ์นี้ไม่เพียงช่วยฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรปูม้าในท้องทะเลได้เท่านั้น แต่ยังจะช่วยแก้จนและต่อยอดสู่พื้นที่อื่นได้ต่อไปในอนาคต จิรสวัสดิ์เกษรัตน์ถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน